สวัสดีครับ วันนี้108ไอเดียทำกินนะครับ ก็จะมานำ เสนอ เทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับในการ ซ่อมประตูเนาะ ก็คือเป็นประตูที่เป็นประตูพลาสติกนะครับ ชุดนี้ก็ซื้อมา ประมาณ 1,500 นะครับ เป็นประตู พลาสติกนะครับ ซึ่งมันจะมีลักษณะค่อนข้าง จะเห็นว่าเนื้อพลาสติกมันค่อนข้างบางนะครับ พอมันบางมาก ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ น็อตนี่ฮะ น็อตที่ทำการยึดนะฮะพอเรา ใช้ไปนานๆเข้านะครับ มันก็จะทำให้แตกเนาะ แตกลักษณะอย่างนี้ แตกแล้วก็ประตูก็จะหลุดนะครับ คือประตูตัวนี้นะครับ ประตูตัวนี้นะครับ ตัวประตูจะหลุดเนาะอันนี้เขาเรียกวงกบเนาะ วงกบก็คือมันจะแตกเนาะแต่ประตูมันจะหลุด ประมาณนี้นะครับ ก็ เนื่องจาก ความบางของตัววงกบนะครับ คือมันบางมากจนกระทั่งเนื้อสกรูเนี่ย มัน ไม่มีที่ยึดเกาะนะครับพอใช้ไปใช้มามันก็จะเป็นลักษณะอย่างที่เห็นนะครับ ทีนี้ผมก็ นี่นะครับเดี๋ยวก็จะโชว์ให้ดูก่อนนะครับว่า เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเป็นรอยแตกแบบนี้เนาะ ทีนี้ขั้นตอนวิธีการแก้ไขก็คือ อันนี้เป็น ก็คือ ผมจะเอาตะไบนะครับตะไบ เอาตะไบมาตะไบบริเวณ หัว มุมของ วงกบนะครับ ให้ได้ขนาดประมาณ ตัวบานพับนะครับ คืออาจจะยาวกว่าหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ตะไบออกไปก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็หาไม้วัด ขนาดให้พอดีกับช่อง ข้างในนะครับ หรือเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ ความยาวก็ยาว ก็อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ แล้วก็ทำการ ยึด เอาประตูมาติดนะครับ ยึดติดอย่างที่เห็นในรูปนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็คิดว่า อยู่เลยแล้วครับ แน่นเลย แต่ตอนนี้คือมองดูมันอาจจะยังไม่สวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็น EP ที่ 1แล้วกันนะครับ มองดูอาจจะยังไม่สวยงามนะครับ เดี๋ยวก็คือเหลือแค่การเก็บรายละเอียดนะครับ แต่รับรองคิดว่านะครับ แก้ปัญหาเรื่องของ ประตูหลุด ประตูพลาสติกนะครับ หลุด น่าจะได้ผล ค่อนข้างดีเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ คือ สามารถเปิดปิดได้ ค่อนข้าง ดีเลยทีเดียวครับเนี่ย ปิดได้ค่อนข้างดีเลย ก็จะประมาณนี้ครับ ทีนี้ก็อย่างที่บอกนะครับคือเหลือเก็บรายละเอียดในส่วนของ งานที่เราทำเนาะ อันนี้เกิดจาก พอดี ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับ ถ้าทำเรียบร้อยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้ก็จะเก็บงานหน่อยเดียวนะครับเก็บงานนิดเดียว ไม่เยอะมาก ถ้าจะให้ดีครับก็คือตะไบให้มัน ยาวกว่าหน่อยนึงนะครับไม่งั้นมันจะยัดไม้ไม่เข้า อะไรประมาณนี้นะครับก็เพื่อนๆเห็นแล้วก็อาจจะนำไปพลิกแพลงเพิ่มเติมอะไรก็ นะครับแต่อยู่เลยครับเห็นไหม ตัวบานพับนะครับมันจะไม่มีโยกมีคอนเลยมันจะแน่นเลยแน่นติดไปกับไม้เลยครับ เหมือนเป็นประตูไม้นะครับประตูไม้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะ ถ้าจะเป็นพลาสติกเนี่ยคือมันจะไม่เวลาเราเปิดปิดเปิดปิดเนี่ยมันจะไม่แน่นอย่างนี้นะ มันจะโยกไปโยกมาได้ เห็นไหม ก็คือกับว่าเหลือแค่เก็บรายละเอียดนะครับถือว่า จบนะครับดีกว่ามารื้อบงกบ รื้อบงกบแล้วทำใหม่ทั้งหมดนะครับอันนี้งานใหญ่นะงานใหญ่เลยทีเดียว ถ้าทำลักษณะอย่างนั้นอันนี้ก็คือเราแค่แก้ไขตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้มืออาชีพสัก 100% นะครับแต่ว่าก็คือ ประหยัดงบประมาณไปได้น่าจะหลักพันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาแก้ประตูทั้งบานนะครับ ซึ่งถ้าแก้ประตูทั้งบานนี่เรื่องใหญ่แน่นอนครับ อันนี้ก็พอแก้ไขเองได้ก็ ประมาณนี้ครับก็แชร์กัน ไปครับงานนี้ครับ ครับก็คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับจะเห็นว่าข้างในจะเป็นเนื้อ ช่องอากาศที่ว่างค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยคือปัญหาที่เจอกันบ่อยๆนะครับแก้ไขอย่างนี้นะครับ จบครับ ครับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ